เอาเป็นรูป
โอเค
นิ่ง
เอาคันถ้าสมมติว่าปิดเป็นรูปนิ่งเอากดกดเข้าตัวไหน
กดบอลเป็นนี่เด้นี่นี่นี่
นี่บ่
อากาศยามแลง สุดยอดเลย อ๋อขณะนี้เราก็มาถึงที่ คลองน้ำแล้วกันนะครับดูสิว่าจะมีปลาขนาดไหนดูสิพานกำลังพิจารณาอยู่ ว่าจะลงน้ำสู้น้ำไหวไหม เสียงไม่ดีฟังไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยนะครับฮันเนียว อ้าว อ้าว ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ลำคลองหนองบึงครับ สุดยอด วันนี้บรรยากาศก็ดี ท้องฟ้าแจ่มใส น้ำใสสะอาดแต่ว่าน้ำจะเย็นหน่อย คนจะลงเอาหวานแหอับปลาเนี่ย เป็นไง เดี๋ยวดู ดูตอนต่อไป วันนี้มากินข้าวนอกบ้านนะครับริมคลองหนองปลา นี่ปูเสีย หมอนมุ้ง เครื่องปรุงมาเรียบร้อย น้ำใสรอดูปลา
พูดนะเป็นไงพูดนะ
โอ้บักคักกันนะฝีมือล้วนๆเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย อืม โอ้เนี่ยกำลังจะเตรียมแหลงหนองลงคลองนะครับจับปลา หนาวก็สู้ อืม ครับ หนาวก็สู้จับปลาปลา
ปลายังบ่นั่นนั่นนั่นแม่
เอาเอา
ไปบ้านมาเตะก็เนาะ
สุดยอดครับ ฝีมือล้วนๆครับปลาวันเนี้ย โอ้
ตอนหาน้ำมันตอนขั้วนี่ยาก
<laughs> ตอนคว้านี่นะโบดพุ่นนะ
ตอนขั้วสิยาก ตัวน้อยๆน้อยก็ว่าบ่เอา
มานะครับเด้อพี่น้องครับวันนี้บ้านป่าครับวันนี้กี่วันนี้หยุด เด็กกัน ห้าโมง หาอยู่หากินครับต่างแดนครับ พี่น้องต่างแดนครับมาเบิ่งเด้อนี่ วิถีชีวิตชาวบ้านครับ ในบ่ล่ะอาจารย์ เอาตัวใหญ่เด้อตัวน้อยบ่เอาเด้ออาจารย์ เนี่ย
โอ้ยบาทเดียวก็พอแล้ว
อุ้ยจะว่าถั่ว ขี้ข้านปวดเด้อเจ้าอะไรขี้ข้านปวด พี่น้องครับเอ็น คล้องหมักยางเงี้ยนะครับเนี่ยกับปลาหมักยางลายด้วยนี่ ปลาหลายกว่าคน <laughs> เป็นได้กับอาจารย์อยากเห็นตัวปลาได้เป็นตัวโตในตัวปลาเนี่ย ฮะ
มันหลายแล้วเจ้าก็ตัดเอา
บ่บ่เจ้าแม่อยากได้เจ้าแม่ก็มาท่านว่าได้ไปได้จาก ว่าจะได้นาทีหนึ่งยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนาทียี่สิบสองวินาที ปาตวีเจ้าบ่เอาน้ำใจอาจารย์แม่มีแต่ตัวน้อยไปเอา ปาดครับ
แบบนี้ละกำลัง
นี่กำลังแสบมาเนี่ยกำลังกำลังย่างพอดีกำลังกำลังถอดพอดีป่ะครับเนี่ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเพิ่น หาอยู่หากินครับนี่อยู่บ้านเฮาบ่ได้กินง่ายๆเลยครับนี่ซ้ำนี่ครับนี่ครับ นี่แล้วเบิ่งเดี๋ยวผู้หาครับนี่ <laughs> นี่ผู้วานครับนี่ นี่นี่เพชฌฆาตครับนี่เพชฌฆาต
บ้านมันแตก
โอเคบ่สำเนียงบ่
เอาเป็นลูก
โอเค
นี่ไง
เอาคันถ้าสมมุติว่าปีเป็นรูปนี้เอากดกดเข้าตัวใด
กดบอลเป็นนี่เด้นี่นี่นี่
นี่บ่
โดดออกลูกลูกลูก
พูดนะเป็นไงพูดนะ
โอ้บักคักกันนะฝีมือล้วนๆเนี่ย
อยู่อยู่ตาตา
ตีปลาปลาเขาเนี่ย เห็นบ่เงินมัน
กลายพันธุ์บอกว่านิ่นบ่
โอ้โหเยอะมากเลย
เอาตักกันแต่หลายตัวเด้
เยอะจริงๆปลา
ปลาอย่างนั้นน่ะก็ปลานิ้นมันเหลือ
มันเนี่ยนะ บ่มีบ่มี
ปลานิลกลายพันธุ์
ปลานิ้นผสมมันลูกผสมปลาไหน
มันปักมีปลานิ่น
ปลานิลกลายพันธุ์ปลานิลกลายพันธุ์
ปลาเข่ง
พวกเมียนปลานิ้นนั่นล่ะ
ต่างตา
ปลานิ้นเหลือง
มันผสมพันธุ์มาจากไหนขามสายพันธุ์
สมพันธุ์ ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ซื้อปลานิ่นนะ
เกล็ดมันแข็งบ่ซั่น มันตายแล้ว
ไปกวนปลาดุกวัดหลานกระได เออ ไหนอ่ะปลาหน่อย
โอ้ยตัวน้อยเอาอยู่เสียอาจารย์อาจารย์
เอาเอาเอา
โอ้ ต้องเป็นไปวันแต่ วู้ไปกวนปลา
โอ้โหสุดยอดเลย อืม
แล้วมาเด็ดที่ละหลายเลยแล้วมาเอา
อืมสุดยอดเลยปลา
เลย
อาหารเย็นครับ
อย่างหาอย่าง
คุณเกียร์กันใช่ไหม
เกียร์อย่างเกียร์หอก
เกียร์จักรยานเหรอ เกียร์
มันเห็นบ่มุมหา
เห็นมันเอากุญแจตอนมันนั่นเอาโทรศัพท์ไปเขวมันหอยเอวมัน
เฮียได้แล้วเฮียดึงเฮีย กอดขาเดียวได้เลย
ต่อคเดียวเดี๋ยวเหนียวเอาพี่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 
โอ้ลอยลอยนะ ยกขึ้นยกขึ้น โอ้อีหลีพุ่นน่ะ
เมื่อปลาไปปนนะครับเด้อครับเด้อ
ปลาครับปลา
พี่น้องพวก
ตอนหาน้ำมันตอนขั้วนี่ยาก
ตอนคว้านี่นะโบดพุ่นน่ะ
ตอนขั้วสิยาก ตัวน้อยๆน้อยก็ว่าบ่เอา
เอาเอาครับ
ไปบ้านมาแตกมาเนาะ
สุดยอดครับ ฝีมือล้วนๆครับปลาวันเนี้ย โอ้
เฮ้ยปลาดุกอะ
ถอดน็อต ป๊าด ปลามีแต่ตัวงามๆเนาะ
แช่ได้เลย
วิดีโอหรือไฟยัง บ่ต้องบ่ต้องแค่
วิดีโอจ้า
ปาดต้องโถพ่อปัน ปาดปาดปูปาดหัวออก
พี่พี่ ก็มาลองของได้บางอย่างเนี่ย
อัดวิดีโอนี่แหละ
มาแล้วก็ ก็มาลองของได้บางอย่างเนี่ย บอกไปบอกว่าอยู่